มันจะมีการคุมกำเนิดแบบไหนไหมคะที่ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยอารมณ์ทางเพศลดลงเผื่อว่าจะเปลี่ยนวิธีการคุมอย่างนี้ได้ไหมคะ
จริงๆผู้หญิงผู้ชายเหมือนกัน เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลดความต้องการทางเพศลงนะคะ
ค่ะ
ลดอารมณ์ทางเพศลง แต่เขาไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหา เขาก็จะไม่ไปหาสาเหตุว่าเขาเป็นอะไร อีกฝ่ายหนึ่งก็ดูแลตัวเองไปแล้วกัน แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเป็นปัญหา
อืม
นั่นแหละค่ะ เขามาปรึกษา
ค่ะ
ซึ่ง อย่างรายที่มาเล่าให้ชัญวลีฟังเนี่ย อาทิตย์ละสองครั้งเนี่ย เขาให้ไม่ได้ เขาบอกว่าเขาบอกแฟนว่าคุณไปนอนที่อื่นได้ไหม
อืม
ไปหาผู้หญิงคนอื่นได้ไหม
ค่ะ
แต่ก็ไม่ไป
ค่ะ
แต่เขาบอกทางออกฝ่ายชายช่วยตนเอง
อืม
คุณผู้หญิงถ้าไม่สามารถจะดูแลคุณผู้ชายได้เนี่ย เขาเครียดนะคะ ไม่ใช่เขาไม่เครียด
อืม
เขาถึงมาปรึกษา แล้วก็แต่ชัญวลีก็บอกว่าทางออกที่เขาทำเนี่ยดีแล้ว
ค่ะ
คือวันไหนที่เราสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ก็โอเค
ค่ะ
ให้น้ำหล่อลื่นไปช่วยนะคะน้ำหล่อลื่นเทียม
อาๆๆค่ะ
เพราะช่องคลอดเขาแห้ง อีกอันหนึ่งก็คือการช่วยฝ่ายชายช่วยตนเอง
ค่ะค่ะ
นะคะจริงๆแล้วอีกอันหนึ่งก็คือสมัยนี้ sex toy เยอะ ก็สามารถหา
ค่ะ
sex toy ซึ่ง sex toy เนี่ยอาจจะเป็นที่นิยมในบางกลุ่มเท่านั้นเองนะคะ
อืม
แต่จริงๆแล้วสามารถเอามาทดแทนตรงนี้ได้ค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร